สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับ ไก่หนุ่มนะครับ บางคนก็ถามเข้ามานะครับนี่ฮะก็ตัวนี้ก็ผ่านเป็นไก่ที่คัดผ่านไม่เรียกว่าคัดผ่านนะครับ ก็คือ ไป เป็น ไอ้นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสมอนะครับ ผ่าน2ยกนะครับ ตัวนี้นะครับ ผ่าน2ยกนะครับ ผมก็ เนี่ยฮะก็แผลก็กำลังดำนะครับกำลังจะตกนะครับ ต่อไปก็จะ3ยกได้นะครับนะฮะตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับไก่หนุ่มนะครับนี่ฮะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เบอร์แข้งเนี่ย หวังผลนะครับ แต่ ไปเจอกับไก่ที่ผ่านไฟมานะครับ ของเขาจะวิ่ง3ยกนะครับ แต่ผมขอ2ยกนะครับ ก็เก่งเจอเก่งครับวันนั้นนะครับนี่ฮะ ผ่านการยอมรับจากเขาอยู่นะครับ นะฮะเขาก็บอก เขาก็ผ่านมา หลายแล้วนะครับ ก็กินมาตัวนี้ ยังกินตัวนี้ไม่ได้นะครับ ความอดทนสูงนะครับนี่ฮะแผลใต้คางนะครับ เป็นไก่ที่มีความอดทนสูงพอสมควร เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หลานแสนกลนะครับนี่ฮะ สภาพตอนนี้ก็ เริ่มจะหายดีแล้วนะครับนี่ฮะแผลก็ยุบหมดแล้วนะครับกำลังกินข้าวนะครับ ก็ให้กินข้าวอ่อนๆอยู่นะครับ กับหัวอาหารนะครับ ผสมกันนะครับ กินข้าวกับหัวอาหารนะครับ นี่ฮะดูสภาพ ด้านนี้ นะครับ นี่ฮะสภาพอย่างแจ่มเลยครับนะฮะ โดนแผลใต้คาง นะฮะ ก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ตาเตอปกตินะครับนี่ฮะตาใสเลยนะครับ เดี๋ยวก็ อีก21วันนะครับ ก็จะไปอีกนะครับ ถ้ายังอยู่นะครับ ถ้าไม่มีใคร เอาไปเล่นต่อนะครับ โอเคครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ อ๋อ